สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมกัสโปรซิ่งอีซุซุนะครับมีส่งมอบรถ1คันนะครับลูกค้าแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อพิรุณรัตน์ครับ
วันนี้ลูกค้าออกรถอีซุซุรุ่นอะไรครับ
เป็นไฮแลนเดอร์4ประตู ตัว Z ครับ
ตัว Z นะครับอาการบริการของผมเป็นไงบ้างครับ
ครับโอเคครับดีครับ
ก็เดี๋ยวผมให้พี่โป้นะครับฝากถึงลูกค้านะครับที่กำลังจะออกรถอีซุซุเนี่ยออกกับใครดีเดี๋ยวให้พี่โป้ช่วยอธิบาย
ฝากถึงเพื่อนๆที่จะออก Isuzu D-Max นะครับ ก็มาที่ แสงมงคลได้เลยนะครับ
ครับผมมา
ที่โรจนะอยุธยาครับกับเซลล์วิกัสได้เลย
กับเซลล์ โอเคครับผม
ดันเต็มที่ครับ
โอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจให้ผมได้บริการนะครับขอบคุณครับ